สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าอ้อนจะพาไปต้อนแกะบนเขากลับบ้านกันนะคะ เป็นช่วงเดือนกันยายนค่ะ เริ่มฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ทุกๆปีที่ประเทศ Norway นะคะ เขาก็จะไปรับแกะกลับฟาร์มกันนะคะ ก่อนฤดูร้อน ก่อนคนพักร้อนในฤดูการทำงานของปีนี้นะคะ ทุกคนก็หลายๆฟาร์มนะคะ เขาก็จะเอาแกะไปฝากคนเลี้ยงตามภูเขานะคะ ก็จะเริ่มจากประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ เขาจะต้อนแกะหรือว่าเอาแกะขึ้นรถนี้นะคะ มาปล่อยตามภูเขาแล้วก็จ้างคนเลี้ยงนะคะ แกะก็จะกินอาหารธรรมชาติไปแบบนี้นะคะ พอถึงเดือนกันยายนนะคะ ต้นไอ้กลางกลางเดือนหรือถึงปลายเดือนนะคะ เขาก็จะไปรับแกะเข้าฟาร์มใครฟาร์มมันนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการซื้อขายกันนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ในฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าช่วงคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อนพาไปชมค่ะ บนภูเขาสวยงามค่ะ จะเห็นว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ ใบไม้ก็เริ่มเหลืองนะคะ หรือว่าทุ่งหญ้าก็จะเริ่มเหลืองประมาณนี้นะคะ ก็จะเตรียมเข้าสู่ในฤดูหนาวต่อไปนะคะ แต่ก็ยังมีเห็ดออกอยู่ค่ะเพื่อนๆ เป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ อาจจะทานไม่ได้นะคะ แล้วก็เยอะมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นการมาพักผ่อนบนเขาแล้วก็ชมในการที่เกษตรกรเขาต้อนแกะกลับบ้านนะคะ ในแต่ละท้องถิ่นนะคะเขาก็จัดงานแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้เป็นภาคใต้ของประเทศ Norway นะคะ เขาก็จะจัดงานมีดนตรีด้วย มีอาหารขายด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ในสถานที่เขาก็จะจัดกันไปแบบนี้ค่ะ เป็นชุมชนเล็กๆ ตามบนภูเขาหรือว่าตามเมืองเล็กๆนะคะ เขาก็จะจัดงานกันแบบนี้นะคะ เหมือนส่งปลายฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ต้อนรับฤดูหนาวในเดือนต่อไปนะคะ อันนี้เราก็มารอชมที่เขาต้อนแกะลงภูเขากันค่ะ
Går fint, og så bare er de på når de må være på, liksom.
เมื่อเขาต้อนแกะมาใกล้จะหมดแล้วนะคะ เขาก็เอามารวมในคอกแบบนี้นะคะ เพื่อรอการจำหน่ายหรือว่าการกลับฟาร์มต่อไปค่ะ เดี๋ยวป้าอ้อนตามเก็บบรรยากาศในงานมาให้ชมนะคะ ในงานเลี้ยงนะคะ มีอาหาร มีการขายสินค้าต่างๆทั่วไปนะคะ ผู้คนเยอะมากเลยนะคะ ในเศรษฐกิจพอเพียงของประเทศ Norway ค่ะ